ผมเดินเก็บขยะทั่วบริเวณนี้เลยนะครับ เอามาทิ้ง มันเป็นขยะเล็กๆหรอกนะครับ มันก็ไม่ได้มีชิ้นใหญ่ แต่ว่า เวลาเราถ่ายรูปมาแล้วมันก็ไม่สวยเพราะเศษพวกนี้เล็กๆขาวๆ ตามพื้นหญ้าสีเขียว มันไม่โอเคนะครับ ผมเคยไปเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ ป่าที่แทบจะไม่มีคนเคยเข้าไปเลย ผมก็เข้าไปจนถึงใจกลางป่า ปรากฏ มันสวยมาก เราพบว่ามันสวยมาก สวยจนกระทั่ง เราเข้าไปอยู่ มันจะเริ่มไม่สวยแล้ว มีร่องรอยการฟันไม้ มีร่องรอยการที่เราจะต้องดำเนินชีวิต อ่ะ อันนั้นก็ มันเป็นอะไรที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่ในป่าร่วมกับธรรมชาติ เราจะต้อง ตัดต้นไม้เพื่อมาใช้ประโยชน์หรืออะไรต้นเล็กๆทำเต็นท์ทำอะไร อย่างเงี้ย อย่างเสาอะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่แย่ครับ เดี๋ยวเศษขยะพวกนี้ต่างหากที่มัน มันทำให้แย่ หลังจากที่เราไปถึงตรงนั้นมันก็จะแย่ทันที เพราะว่ามันมีเศษขยะ เลยต้องเก็บมา เก็บออกมาด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดีเก็บออกมาด้วย ถ้ามันหนักเกินไปแบกไม่ไหวก็เผา เผาให้หายแล้วก็ฝังเศษที่เหลือนะครับ เผาแบบนี้ให้หายไปเลย เศษที่เหลือแล้วก็ ฝังลงไปใต้ดิน นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือเอาออกมาจากป่า เอามาทิ้งกำจัดตามกระบวนการวิธีของเรา ไม่ควรเอาไว้ในนั้นนะครับ เราไปเที่ยวธรรมชาติก็อยากจะ รับบรรยากาศดีๆ นะครับ เหมือนกัน ถ้าคนอื่นเข้ามาต่อจากเราเขาก็อยากได้บรรยากาศดีๆ นะฮะ ช่วยกัน จะได้ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ บ้านของเราจะได้น่าอยู่ นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปของบอลจนจบจนถึงตอนนี้นะครับ ยังไงก็ ชอบก็ กดติดตาม นะฮะ ปุ่มสีแดงๆกดครั้งเดียวก็พอนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาเจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับ วันนี้ก็เริ่มมาทำคลิปเริ่มมาอัดนะครับ หลังจากช่วงของเขาเรียก